ซึ่งเรียกว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยโบรกเกอร์เถื่อนก็เลยเกิดขึ้นเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ All Forex Academy เครื่องมือครบจบทุกการเทรดนะคะ แล้วก็สิ้นปีนี้เราจะมีให้เรียนฟรีถึง หนึ่งร้อย คอร์สนะคะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยก็ไปลงทะเบียนรับได้เลยนะคะ ย้ำว่าฟรีนะคะ วันนี้เนี่ยเราพบกันในหัวข้อก็คือ Forex คืออะไรเริ่มต้นอย่างไรใน สิบ นาที บางคนเห็นกราฟก็สับสนว่า เอ้ย อันนี้มันคือการเทรด การเก็งกำไร เราใช้การเทรดในภาพรวม แต่จริงๆเราไม่รู้ว่าการเทรดที่กราฟนั้นเนี่ยมันคืออะไร บางอันมันก็จะเป็นกราฟหุ้น เป็นกราฟบิตคอยน์ แล้วก็เป็นกราฟทองคำ ซึ่ง Forex เนี่ยมันคือการเทรดคู่เงินนะคะ แล้วก็มี spot ด้วยในนั้นก็คืออพวกทองคำ ฟิวเจอร์ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะคะ แต่ Forex เนี่ยคือการแลกเปลี่ยนค่าเงิน เราจะเริ่มต้นอย่างไรใน สิบ นาทีให้เข้าใจ เริ่มต้นอย่างไรใน สิบ นาทีนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการการทำงานของตลาด Forex ก่อน ตลาด Forex นะคะจะเปิดให้เทรดผ่านก็คือ เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ ก็คือ สอง ตัวนี้จะดาวน์โหลดได้ผ่านแอปพลิเคชันมือถือและคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็อาจจะมีบางโบรกเกอร์นะคะที่เขามีแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นของตัวเองก็สามารถใช้ตัวนั้นได้เลย ทีนี้เนี่ยก่อนจะเริ่มต้นเทรดนะคะ เราต้องรู้จักคู่เงินหลักเช่น อี ยู จี ยู แล้วก็ ยู เจ นะคะ คู่เงินหลักคู่เงินรองคืออะไร ในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้นะคะ อย่างละเอียดเลยอ่ะทีนี้เรามาดูว่าคู่เงินคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูใน Trading View ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมี จี ยู อี ยู เอ็น ยู G Shape นะคะ พวกนี้เนี่ยคือคู่เงินที่เราจะเทรดกัน แต่ทีนี้ในสกุลเงินหลัก สกุลเงินรอง หรือว่าคู่ที่นิยมเทรดกับคู่ที่ไม่ค่อยเสถียรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูอีกคลิปหนึ่งอย่างละเอียดกันนะคะอ่ะเห็นไหมว่าก็จะมีคริปโตในนี้ด้วยสำหรับแอปพลิเคชันนี้เป็น Trading View นะคะ เอาไว้ดูกราฟ แล้วก็อ่าใช้ Backtest เรียกได้ว่าจำลองการเทรดนั่นแหละอ่ะทีนี้กลับเข้าเนื้อหาทำความเข้าใจแนวคิด pip และ Leverage pip ก็คือระยะการวิ่งของกราฟนะคะ Leverage เนี่ยมันคือการที่เอาเงินจำนวนน้อยไปแลกเงินจำนวนมาก โดยใช้ Margin ค้ำประกันนะคะ สมมติว่าเรามีเอ่อเรามี หนึ่งร้อย เหรียญ เราก็สามารถใช้ได้เลยเต็มแม็กหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ ก็คือใช้ได้หมดเลย แล้วก็มันเนี่ยจะสามารถแบบทำเงินได้ เขาเรียกว่าไม่จำกัดนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในตัว leverage แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีข้อดีและข้อเสีย leverage เนี่ยมีตั้งแต่ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย หนึ่งต่อ สองร้อย ต่อ ห้าร้อย จนถึง หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน อ่า สองพัน ก็มี แล้วก็ไม่จำกัดนะคะ อ่า ก็คือก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เข้าใจหลักการการทำงานของ Forex แล้วว่า Forex เนี่ยมันคือการเทรดค่าเงิน แล้วก็มันจะเทรดได้วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของเสาร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเราจะเทรดเป็นตระกูล บี ที ซี ได้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคือ Forex อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทับ ห้า วัน อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ ทับ เจ็ด นะคะ ก็คือได้ เจ็ด วันเลย บี ที ซี อ่า ต่อไปนะคะ Forex ก็คือตลาดที่ทำการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงิน ก็คือเราเก็งกำไรในนี้แหละ บางคนรู้สึกว่า เอ้ย ฉันน่ะไม่ได้อยากไปธนาคารนะ แต่ว่าฉันอยากเก็งกำไร ซึ่งมันก็จะมีคนที่ทำแบบนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ยู เอส ดี นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง บาท แต่บางคนเนี่ยรู้แล้วว่า เอ้ย ในอนาคตเนี่ยมันต้องเป็น สามสิบหก แน่นอน เราก็เติมเงินนะคะ เติมเงินเข้าผ่านตัวโบรกเกอร์ โบรกเกอร์เนี่ยก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มี license ใบประกอบชัดเจน ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันจะมี สามสิบหก นะคะ เราก็ไม่ต้องไปธนาคาร เพราะอะไร เพราะธนาคารเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมเยอะ แต่ว่าเราก็จะได้ตัวเงินมานะคะ อ่า บางคนอาจจะอยากแบบฉันอยากสบายใจอ่ะ ฉันไปธนาคารดีกว่า แล้วก็แลกเป็นตัวเงินมา แต่บางคนรู้สึกว่า เออ โอเค โบรกเกอร์นี้มีมานานถึง สิบห้า ปี ถึง ยี่สิบ ปี ถึง สิบ ปี น่าเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย ค่าเงินเนี่ยจาก สามสิบสอง มันอาจจะแปลงมาเป็น สามสิบหก ฉันน่ะเติมไว้สัก หนึ่งร้อย เหรียญสิ อ่า เติมไว้สัก หนึ่งร้อย เหรียญ ก็จะประมาณ สามพันสองร้อย นะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็จะได้ อ่า ถ้ามันเด้งมา สามสิบหก เราก็จะได้เท่าไหร่คะ เป็น สามพันหกร้อย ก็กำไรอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนั่นเอง อ่า เขาเรียกว่าเก็งกำไรค่าเงินนะคะ บางคนอาจจะแบบอยากได้เยอะกว่านั้นก็ต้องเติมเข้าไปเยอะ แล้วก็อาจจะเทรดด้วยก็มีนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ใครบ้างที่เทรดในตลาด Forex นี่ บางคนไปดูคลิปคนอื่นมา เอ้ย คำว่าเจ้ามือ เจ้ามือนี่มันคือใครวะ อยากเห็นหน้าจังเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะว่าใครบ้างที่เทรดในตลาด Forex ตรงนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีตัวธนาคารนะคะ ตัวธนาคารตรงนี้มันก็คือกองทุนนั่นแหละ มันคือกองทุนที่เขาเรียกว่าวาฬ อ่า กองทุนอาจจะเป็นกองทุนอะไรสักอย่างนะคะ กองทุนทองคำ กองทุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ซึ่งมีหลายกองทุน ซึ่งธนาคารพวกนี้นะคะ เขาเนี่ยก็จะเทรดตรงกับตลาดเลย และทีนี้นะคะ และทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเทรดเป็นเงินจำนวนแบบค่อนข้างเยอะ อ่า ค่อนข้างเยอะ ซื้อปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ต้อง pending รอเลย อันนี้ก็คือธนาคารเทรดได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อาจจะเป็นหลักร้อยล้านพันล้านเลยก็ว่าได้ต่อหนึ่ง transaction นะคะ อ่ะ แล้วต่อมามีใครเทรด ก็จะเป็นกลุ่ม hedge fund นะคะ อ่า กลุ่ม community ก็คือแบบนี้เอง community ในที่ดูแลกองทุนหลายๆกองทุนไม่ว่าอาจจะเป็นกองทุนเล็กๆ หรือกองทุนที่มีขนาดกลางขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเทรดผ่านโบรกเกอร์ อ่า โบรกเกอร์เนี่ยมันจะมีหลายโบรกเกอร์มากนะคะ โบรกเกอร์ในตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่ามันมี Book A แล้วก็ Book B เดี๋ยว Book A Book B เนี่ยหลายๆคนสงสัยมากๆว่าต้องดูยังไงต้องเช็คยังไง ว่ามันคืออะไร Book A Book B เพราะบางคนไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันมีโบรกเกอร์เถื่อนค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาเลือกโบรกเกอร์เนี่ยเราต้องเลือกโบรกเกอร์ที่ไว้ใจได้ เขาเรียกว่าเป็นโบรก Book A ก็คือรับคำสั่งของเรามาเอาเข้าตลาดแล้วก็พอได้เงินแล้วค่อยกลับคืนมาให้เรา อันนี้คือ Book A ก็จะมีใบเนี่ยรองรับนะคะว่าเขาเป็นโบรกที่มีมาตรฐาน แต่บางโบรกเกอร์ก็เป็น Book B นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะดูยังไม่เป็น ถ้าใครเนี่ยดูยังไม่เป็นเนี่ยคอมเมนต์ไว้นะคะ คนที่ผ่านมาดูคลิปนี้แล้วยังดู Book A Book B ไม่เป็นเนี่ยมันมีเยอะมากแค่ไหน จะได้ทำคลิปออกมาอย่างละเอียดนะคะ Book B ก็คือเรียกง่ายๆเลย คือรับกินเองนั่นแหละ พอรับกินเองเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดแบบการ slippage เอ่ย slippage คืออะไร คือโกงทางกราฟนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็จะมีเทรดเดอร์ทั่วไปแบบเราๆนั่นเองที่เข้าไปเก็งกำไรในตลาดผ่านโบรกเกอร์นะคะ อ่า ซึ่งโบรกเกอร์เนี่ยก็จะเก็บค่าธรรมเนียมของเราต่อการเทรด ซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่านั่นคือค่า spread นั่นเอง อ่า เขาเก็บค่าธรรมเนียมเราตรงนี้ บางทีเขาก็เก็บจากการที่ฝากเข้าถอนออก ซึ่งบางโบรกเกอร์อาจจะ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่บางโบรกเกอร์อาจจะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกโบรกเกอร์เนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ ย้ำว่าต้องดูให้ดีเป็นห่วงเพื่อนๆมากเลยสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะชำนาญและแต่ว่ายังไม่รู้เรื่องนี้ก็พลาดได้เหมือนกัน ถัดไปนะคะ สิ่งที่ควรรู้เนี่ยก็คืออันนี้ข้อมูลจากปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เงินหมุนเวียนในตลาดเนี่ย เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทเลยนะคะ ดอลลาร์นะ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือใหญ่กว่าตลาดหุ้นและตลาดคริปโต เห็นไหมเนี่ย ตลาด Forex เนี่ยใหญ่มากๆ ตัวนี้ยังเป็นรองนะ อ่า ตลาดหุ้นก็รอง ตลาดคริปโตก็รองนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีคนซื้อขายไปมาเยอะมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Forex ซึ่ง อ่า ข้อดีของมันนะคะ คือเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คนเข้าไปเทรด ก็คือ ห้า วันต่อสัปดาห์ ตรงนี้มันมีข้อดียังไง คือเราสามารถเรียกได้ว่าเก็งกำไรตอนไหนก็ได้แหละ เพราะว่ามันเปิดตลอดไง อ่า แต่ข้อเสียของมันคือ ถ้าคุณเล่นทั้งวันเนี่ย สุขภาพกายคุณพัง สุขภาพจิตคุณพังแน่นอนนะคะ แต่ข้อดีของมันก็คือบางคนอาจจะเทรด อ่ะ เขาเรียกว่าเช้า บางคนอาจจะเทรดบ่าย บางคนอาจจะเย็นนะคะ ยกเว้น บี ที ซี นะคะ ซึ่งเราพูดกันไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าเขาเนี่ยเทรดได้ทั้งหมด เจ็ด วันเลย อ่า บี ที ซี เนี่ยดีมากๆ ก็คือทีนี้นะคะ Forex เนี่ยจะมีข้อแตกต่างจากหุ้นก็คือเขาเป็นตลาด leverage ไม่มีปันผล และสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนั่นเอง อ่า เพื่อนๆว่าโอเคไหม ดีไหม ขึ้นก็เก็งกำไรได้ ลงก็เก็งกำไรได้ ซึ่งต่างจากหุ้นมากๆ หุ้นเนี่ยเวลาที่กราฟลงมาเนี่ย เลเซราคาหนึ่ง ห้า บาท ลงมา สาม บาท เราซื้อเก็บ ลงมา สอง บาท เราซื้อเก็บ ลงมา หนึ่ง บาท เราซื้อเก็บนะคะ ซื้อเก็บไว้เรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตอนไหน แต่ Forex ปุ๊บ ถ้ากราฟอยู่ตรงนี้เรา sell กราฟทุบตัว เราก็ได้กำไร ถ้ากราฟอยู่ตรงนี้กราฟ buy ปุ๊บ เสร็จแล้วเรากด buy ตรงเนี้ย เราก็ได้กำไร ซึ่งมันทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ข้อดีของมันนะคะ ไม่ว่าเราจะถนัดขา long หรือขา short ก็สามารถทำกำไรได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เลือกโบรกเกอร์ที่เหมาะสม ในคลิปนี้เนี่ยจะพูดคร่าวๆไปก่อน เพราะว่าการเลือกโบรกเกอร์เนี่ยอาจจะเป็นคลิปยาวต่อกันถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยก็ได้ว่าได้ เพราะว่ามันต้องเป็น detail แบบละเอียดมากๆ เลือกโบรกเกอร์ที่เหมาะสมนะคะ อย่างที่พูดไปก็คือ Book A นะคะ อย่าไปเลือก Book B นะ แต่บางคนก็ตรวจสอบไม่เป็นนะคะ ก็คือหนึ่งเลยตรวจสอบความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์ อ่ะ มีใบอนุญาตจากหน่วยงานที่รองรับนะคะ อ่า รองรับอาจจะมีอยู่ประมาณ สาม หน่วยนี่แหละ แล้วก็พิจารณาค่าธรรมเนียมและเงื่อนไขในการเทรด ค่าธรรมเนียมในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน หนึ่ง spread นั่นเอง อ่า สอง swap อ่า สาม rate ฝากถอน เนี่ย อันนี้เราต้องดูให้ดีนะคะ พิจารณาค่าธรรมเนียม แต่บางคนเนี่ย อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ Book เอ หนึ่ง และ Book เอ สอง ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าแบบ เอ้ย อันไหนมันดีอะ เรารู้แค่เขาบอกต่อกันมา เราไม่ได้เช็คเอง แต่โบรกนี้เวลาฝาก สามสิบสอง โบรกนี้เวลาฝาก สาม สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เห็นไหมว่า แล้วโบรกนี้เวลาถอน สามสิบสาม เวลาถอนอาจจะ สามสิบสาม เห็นไหมว่าในความต่างตรงนี้นะคะ เราเสียเปรียบไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ อ่า ซึ่งถ้าสมมติว่ามันเป็นเงินจำนวนมากเนี่ย เรานำไปคูณ หนึ่งพัน ดูนะคะว่าตรงนี้เราเสียไปเท่าไหร่ แปลว่าถ้าเราฝากพันเหรียญแล้วถอนออกมาโดยไม่ทำอะไรเนี่ย เราอาจจะเสีย หนึ่งร้อย บาท นั่นเองนะคะอ่าเห็นไหมว่ามันมี detail เยอะแยะมากมายในการเลือกโบรกเกอร์อ่า spread ค่าธรรมเนียมฝากถอน โอเค ต่อไปนะคะโบรกเกอร์คืออะไรโบรกเกอร์คือตัวกลางในการทำหน้าที่รับคำซื้อขายจากเทรดเดอร์เข้าสู่ตลาดก็จะเป็นแบบนี้อ่าเทรดเดอร์โบรกเกอร์แล้วก็ตลาดอ่าเรา buy มามันก็จะยิงมานี่ ตัวนี้ก็จะยิงไปนี่ต่อ ถ้าได้กำไรขาดทุนยังไงเขาก็จะส่งคำสั่งกลับมามาหาเรานะคะ อันนี้เป็นในกรณีที่ book A นะคะอ่าแต่ถ้า book B ก็อาจจะส่งมานี่ปังแพ้แล้วก็หรือชนะก็ส่งกลับไป ซึ่งเรียกว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยโบรกเกอร์เถื่อนก็เลยเกิดขึ้นเยอะนะคะ พอมันเกิดขึ้นเยอะทีนี้ก็เทรดเดอร์เนี่ยก็จะแห่ไปลองของใหม่เรื่อยๆนะคะ ด้วยปัจจัยต่างๆ นั่นเอง โอเค ถัดไปนะคะ Process Trading ก็คืออย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือตัวเราส่งคำสั่งมานี่ แล้วก็เข้าตลาดก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ติดตั้งแพลตฟอร์มเทรดด้วย เอ็ม ที สี่ และ เอ็ม ที ห้า ไว้นะคะ อันนี้เป็นคลิป Forex คืออะไรเริ่มต้นอย่างไรใน สิบ นาที อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ ฝาก Subscribe ไว้ แล้วก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่ะก็จะเป็นการเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็มี หรือบางคนที่เข้าใจแล้วก็มี เริ่มต้นงานเทรดด้วยการวิเคราะห์ด้วยพื้นฐาน เช่นแนวรับแนวต้าน trend line นะคะอ่ะและคลิปนี้จะมีประมาณนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ไปรับคอร์สเรียนฟรีใน All Forex Academy นะคะ ให้ไปรับนะคะ สิ้นปีนี้เรามีให้เรียนฟรีถึง หนึ่งร้อย คอร์สนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ